แบตเตอรี่ของรถ Fortuner นะครับ จี เอส สาม เค เอฟ บี แล้วก็ Amalon นะครับ ไฟแรงแค่ไหนนะครับ ก็ลองดูได้นะครับ สวัสดีครับ ผมฤทธิชัยสารพันธ์นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาแสดงวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของรถ Fortuner นะครับ ตัวปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด นะครับ ในเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ แบตเตอรี่ที่ใช้นะครับก็จะเป็นตัว เจ็ดสิบห้า แอมป์นะครับ ซึ่งอันนี้ตัวนี้ก็มีการเปลี่ยนมาแล้วหนึ่งรอบนะครับ เราก็เคยเลือกใช้ของ จี เอส ไว้นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราจะโชว์วิธีการถอดแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ ไปเลือกกันว่าเราจะเอาแบตเตอรี่รุ่นไหนดีนะครับ ที่จะมาใส่ตัวนี้นะครับ ครับผม และวันนี้นะครับแบตเตอรี่ที่เรานำมานะครับ ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สี่ รุ่นนะครับ จะมีของ จี เอส สาม เค เอฟ บี แล้วก็ Amalon นะครับ อ่า จี เอส นี่ก็เป็นมาตรฐานญี่ปุ่นนะครับ เอฟ บี นี่ก็ฟุรุกาวะญี่ปุ่นนะครับ สาม เค นี่ก็ของไทยนะครับ แล้วก็อีกแบรนด์นึงนะครับที่กำลังมาแรงก็เป็น Amalon นะครับ เป็นของอินเดีย นะครับ ซึ่งตัวนี้ที่เราเอามาเนี่ยจะเป็นตัวที่เรียกว่า High Life Pro นะครับ ตัวนี้รับประกัน สอง ปี ถือว่ารับประกันนานที่สุดนะครับในตลาดตอนนี้นะครับ ที่ผมรู้นะ ครับผม ซึ่ง ทั้ง สี่ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีแอมป์ที่เรียกว่า ใกล้เคียงกันเลยนะ จริงๆมันเป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับ จะเป็นรุ่น แอล เอ็น สาม นะครับ เห็นนะครับนี่ก็ แอล เอ็น สาม นะครับ ซึ่งของ จี เอส เนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า แอมป์นะครับ ตามสเปคของเขาเลย เจ็ดสิบห้า แอมป์ นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็น เอ็ม เอฟ นะครับ ก็คือเป็นแบตเตอรี่กึ่งแห้งนะครับ ไม่ต้องเติมน้ำนะ แต่ถามว่าข้างในมีน้ำไหมก็ยังมีน้ำนะครับ ถ้าเราแกะสติกเกอร์นี้ขึ้นมานะครับ ก็จะมีเป็นฝาเรียบๆนะครับ ที่ใช้เหรียญขันได้นะครับ แต่โดยปกติแล้วการใช้งานโดยปกตินะครับ ก็ไม่ต้องเติมน้ำนะครับ ถ้าไม่ได้วิ่งหนักจริงๆนะครับ อ่า ส่วนของอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสเปคสเปคของ จี เอส ตัวนี้นะครับ ก็จะมีโชว์ขึ้นมานะครับ ให้ดูนะครับ แล้วก็ สาม เค ตัวนี้ นะครับ เป็นรุ่น Silver นะครับ เป็นตัวแบตเตอรี่แห้ง นะครับ ถ้าตัวนี้สำหรับเรานะครับ เราเรียกว่าแบตเตอรี่แห้งเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะเปิดฝาขึ้นมาเติมน้ำได้ แต่ก็ยังยืนยันว่าข้างในเนี่ยตามโครงสร้างแล้วก็ยังเป็นน้ำกรดเหมือนกันนะครับ แต่ใช้ระบบการหมุนวนน้ำภายในตัวแบตเตอรี่นะครับ ให้มันไม่ต้องเติม นะครับ อันนี้ก็จะมี indicator หรือตาแมวมาให้ด้วยนะครับ สเปคของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ เจ็ดสิบห้า แอมป์นะครับ เนี่ยก็จะมีเขียนไว้นะครับ เจ็ดสิบห้า แอมป์ นะครับ จะกลับหัวไหมเนี่ย อ่ากลับหัวนะครับ เดี๋ยวจะมีสเปคขึ้นมาโชว์นะครับ ก็มี เจ็ดสิบห้า แอมป์นะครับ หกร้อยแปดสิบ ซี ซี เอ นะครับ ก็จะมีค่า ซี ซี เอ บอกมาเลยที่ตัวแบตเตอรี่นะครับ แต่เดี๋ยวเราก็จะมีการวัดให้ดูด้วยนะครับว่า ซี ซี เอ ที่โชว์ไว้ในเนี่ยกับวัดจริงเนี่ยเข้ากันไหมนะครับ เราวัดเลยดีกว่าไหมวัดเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะลืมนะครับ เรามาวัดกลับมาที่ตัวเริ่มต้นก่อนดีกว่าครับของ จี เอส นะครับ
คัดคัดก่อนมา
ยาวเลยยาวเลย
ต่อ
ยาวยาว ครับในส่วนของตัว จี เอส นะครับเดี๋ยวเรามาวัดค่า ตัว ซี ซี เอ กันนะครับว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอ่าก็ใช้เครื่องมืออุปกรณ์ตัวนี้นะครับซึ่งเป็นตัว ค่อนข้างตลาดนิดนึงราคาไม่สูงมากนะครับก็ใช้เห็นนิยมใช้กันเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ อ่านะครับโวลต์นี่วัดได้นะครับตอนนี้คือ สิบสองจุดเจ็ด นะครับก็ถือว่าไฟเต็มนะครับ อ่าแล้วก็เทสเลยนะครับ อ่านะครับเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ซี ซี เอ นะครับ ก็ถือว่าสูงอยู่นะครับตัวนี้ ตัวต่อมานะครับเป็นของ สาม เค นะครับเรามาดูกันนะครับว่าค่า ซี ซี เอ จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อ่าในนี้สเปคระบุไว้ที่ หกร้อยแปดสิบ ซี ซี เอ นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยทั่วแบตเตอรี่ทุกยี่ห้อเนี่ยส่วนใหญ่ ซี ซี เอ เนี่ยที่วัดจริงเนี่ย จะต้องมากกว่า ซี ซี เอ ที่ระบุไว้นะครับอันนี้จากประสบการณ์ที่เราเห็นกันนะครับ อ่าตัวนี้นะครับวัดได้อยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ซี ซี เอ นะครับก็จะมากกว่า หกร้อยแปดสิบ อยู่เยอะเลยนะครับไม่ต้องห่วงตัวนี้ไฟแรงดีมาก ตัวต่อมานะครับเป็นของยี่ห้อ เอฟ บี นะครับ อ่า เอฟ บี ตัวนี้นะครับก็เป็นรุ่น Gold เจ็ดสิบห้า แอล เอ็น สาม เอส เอ็ม เอฟ นะครับ Super Maintenance Free อ่า ตัวนี้ที่ตัวแบตเตอรี่เนี่ยจะไม่ได้ระบุแอมป์มานะครับแต่เราจะมีสเปคโชว์ให้นะครับที่ด้านข้างนี้เลยนะครับ ส่วนถ้าเรามาวัดกันนะครับว่า วัดจริงแล้วเนี่ย ซี ซี เอ อยู่ที่เท่าไหร่นะครับไฟแรงแค่ไหนนะครับก็ลองดูได้นะครับ ครับเราจะตั้งเรทในการวัดเท่ากันทุกตัวนะครับอยู่ที่ห้าร้อยสิบ ซี ซี เอ นะครับวัดจริง นี่นะครับเราวัดได้อยู่ที่แปดร้อยห้า ซี ซี เอ นะครับ ก็ถือว่าตอนนี้ก็ยังแรงสุดนะครับในสามตัวนี้นะครับแต่เราไม่ได้เป็นการเปรียบเทียบนะครับว่าตัวไหนจะดีที่สุดนะครับอ่าเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีสูตรทางเคมีนะครับที่แตกต่างกันไปนะครับ ตัวต่อมานะครับจะเป็นของ Amalon นะครับก็คือ ตัวที่ค่อนข้างใหม่นะครับถือว่าเป็นน้องใหม่ในบ้านเรานะครับถ้าเทียบอายุบริษัทกับทั้งหมดสี่ตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้นี่จะเป็นที่นิยมเพราะว่า <laughs> สีสันสวยงามนะครับพวกรถซิ่งนะครับเครื่องเสียงนี่นิยมใช้นะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเคลมว่า ซี ซี เอ เขาสูงครับผม นี่เราก็วัดดูนะครับ นี่ครับ แปดร้อยแปดสิบ ซี ซี เอ นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ สูงสุดนะครับ ตอนนี้ ซี ซี เอ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาแสดงวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่กันนะครับ โดยเราจะยังคงเลือกใช้เจ้า จี เอส ตัวนี้ นะครับ เหมือนกับตัวเดิมที่เราติดมานะครับ ไปครับ ตอนที่เราจะเลือกใช้นะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ประแจนะครับ ที่แถมมากับตัวรถเลยนะครับ ก็จะมาให้ดูกันว่าประแจที่แถมมาเนี่ยใช้ด้วยใช้เลยได้ไหมนะครับผม ซึ่งก่อนที่เราจะเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ เราจะมีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะครับ เข้ามาก็คือเครื่องอ่าเขาเรียกว่าเครื่องสำรองไฟนะครับ เพราะว่ารถรุ่นใหม่ๆพวกนี้นะครับ มันจะมี ไฟเลี้ยงระบบตลอดเวลานะครับ ถึงแม้เราจะไม่ได้สตาร์ทเครื่องก็ตามนะเพื่อไม่ให้ระบบมันขาดช่วงนะครับ หรือระบบมันรวนเนี่ย เราจะมีอุปกรณ์นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ อ่า นะครับ เห็นไหมครับ ก็คือแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ หนึ่งลูกนะครับ นั่นที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ อ่า ซึ่งแบตตัวนี้ก็จะเหมือนกับการพ่วงแบตนะครับ ระหว่างการเปลี่ยนนะครับ เพื่อสำรองระบบไฟไว้นะครับ ไม่ให้ขาดช่วงนะครับ วิธีการสำรองระบบไฟนะครับ ก็คือ เอาสายขั้วลบนะครับ ที่ที่ตัวลบของตัวรถนะครับ ซึ่งเราจะคีบตัวนี้นะครับ แล้วก็สายบวกนะครับ คีบที่ตัวบวกของตัวรถนะครับ อ่าแน่นดีแล้วนะครับผม แบตเตอรี่นะครับ เราก็จะเห็นนะครับ ว่ามีตัวรัดแบตเตอรี่อยู่นะครับ เราเบื้องต้นนะครับอันดับแรกเราก็ถอดตัวรัดก่อนนะครับผม อ่าน็อตที่ถอดก็จะเป็นเบอร์สิบนะครับ อ่า เป็นด้านนี้เลย นะครับ ต่อมาก็ถอดขั้วแบตเตอรี่นะครับ ก็ถอดจากขั้วลบก่อนนะครับ แล้วค่อยถอดขั้วบวกนะครับ อันนี้เป็นหลัก safety นะครับผม เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าเราถอดขั้วลบเนี่ย สมมุติตัวประแจเนี่ยไปโดนอะไรเนี่ย มันก็จะไม่ช็อตนะครับ เพราะว่ามัน ground อยู่นะครับ แต่ถ้าเราถอดขั้วบวกก่อนเนี่ย แล้วประแจเราเนี่ยไปโดนตัวที่เป็นเหล็กเนี่ย เป็นโครงตัวรถเนี่ย ก็จะช็อตได้นะครับ ดังนั้นถอดลบก่อนเลยนะครับ ถอดขั้วบวกนะครับ แบตเตอรี่ออกได้เลยนะครับ ต้นแล้วก็ทำความสะอาดสักนิดนึงนะครับ ว่าอาจจะมีเศษสกปรกติดมานะครับนิดนึง อันนี้ก็ค่อนข้างสดเลยนะครับ เราไม่ได้มีการทำความสะอาดมาก่อนเลย การวางก็ต้องวางให้ตรงร่องนะครับเพราะว่ามันก็จะมีรูของที่ฝามาด้วยนะครับถ้าวางไม่ตรงร่องเนี่ย เราจะวางแบตเตอรี่แล้วมันจะเขาเรียกว่ากระดกนะครับ ต่อมาก็เตรียมพื้นที่นะครับ ใส่แบตเตอรี่ ใส่ขั้วนะครับแบตเตอรี่นะครับเสร็จแล้วเนี่ย เราก็สามารถอันนี้มันยังไม่ได้ขันนะครับแต่เราก็สามารถถอดไอตัวเลี้ยงระบบไฟได้แล้วนะครับปิดเครื่องก่อนนะครับ เพื่อจะความสะดวกสบายในการติดตั้งนะครับ แต่ถ้าถามว่าเราจำเป็นต้องเปลี่ยนเองจริงๆเนี่ยแล้วไม่มีเครื่องสำรองไฟเนี่ยทำยังไงนะครับเบื้องต้นถ้าไม่อยากให้ระบบไฟหลุดนะครับเอาแบตมาพ่วงนะครับก็คือเอาแบตอีกลูกนึงนะครับลูกเล็กกว่าก็ได้นะครับหรือแบบมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับ มาพ่วงนะครับบวกกับบวกลบกับลบเอาไว้นะครับก็คือเป็นการเลี้ยงระบบไฟแล้วนะครับหรือถ้าไม่มีจริงๆ และจำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับแต่ระบบบางส่วนอย่างเช่นนาฬิกาวิทยุหรือว่าแอร์นะครับขึ้นอยู่กับรถแต่ละรุ่นนะครับอาจจะมีการรวนนิดนึงนะครับซึ่งพวกนั้นนะไปแก้ไขทีหลังได้นะครับไปตั้งรับตั้งใหม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ ครับแล้วเราขันขั้วนะครับแล้วก็ตัวรัดนะครับเช็คดูนะครับให้เรียบร้อยนะครับว่าแน่นพอแล้วนะครับก็เป็นเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปลองสตาร์ทดูนะครับว่าจะสตาร์ทติดปกติดีไหมครับ ครับผมก็สตาร์ทติดปกติดีนะครับอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการเรียบร้อยนะครับวันนี้นะครับผมทิติชัยสารพันธ์นะครับก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ